ช่วงนี้นะครับ นะครับเมื่อกี้เฉียดตานิดเดียว อีกแล้ว ขวาไปครับ ไอ้ชุดสองชุดแล้วไม่ใครพลาดร่วงแน่นอนครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ไฟแล้วผมวันนี้อยู่กับ
มาเส่งกันแล้วครับผม
มาใส่คนหัวควยนะครับผม
มาขึ้นเวที MBK Center ครับผม
แอกมาแอกมา
แอกเดียวก็เหมือนลงนวมครับมาวอร์มร่างกายก่อนไปไอรอนไฟปล่อย
มาลงนวม วันนี้มาเจอทหารนะวันนี้ไหวเปล่าทหาร
อะไรนะ ผมช่างทำสีใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ทหารเจอช่างทำสีมาดูกันดีกว่ามามวยทหารด้วยวันนี้ยิ่งไม่ค่อยถูก
ไม่ค่อยถูกทหารไม่ค่อยถูกชะตาทหารเท่าไหร่นะครับ
ชะตากันนะไม่ค่อยถูกชะตากับทหารด้วย มาใส่ก็
เป็นที่ต่อต้านของกองทัพ
เฮ้ยแต่รอบก่อนเนี่ยมึงก็โดนทหารต่อยร่วงนะ
ใช่ครับ
ไอชาลีทหาร
นี่แหละเลยแค้น
เลยแค้นทหารในรอบนี้เจอโดนบอกเลยโดน
โดนแน่
เดี๋ยวไปเจอกันครับผม 1.9 นาทีครับแมนไฟ
ดี
มวยมาจากกรุงเทพนะครับผม
ขอแก้ข่าวหน่อยได้ไหม
ฮะ
เห็นมีคนชอบคอมเมนต์ว่าน้องผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่ชอบตะโกนแหกปากข้างสนาม โปนั่นแหละค่ะ แต่ว่า
อยู่ครับ
โปเป็นเสียงโค้ชแทนโค้ชใหญ่ โค้ชเขากระซิบมาแล้วโปก็เป็นเสียงตะโกนเพราะว่าเสียงโปดัง
<laughs>
ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยรอดูกันทั้งประเทศครับ เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอแนะนำมุมน้ำเงินก่อนเลยนะครับ มาจากประเทศไทยครับต่อย Street Fight มา 6 ครั้งนะครับผม ขอเสียงดังๆครับต้อนรับมิกกี้เมาส์ปูใหญ่ยิมครับผม และคู่ชกของเขานะครับในมุมแดงครับมาจากประเทศไทยเช่นกันครับสถิติการชก Street Fight นะครับก็ชกมาทั้งหมด 9 ครั้งครับแล้วก็ชกมวยสากลหมัดเปล่ามาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ขอเสียงดังๆนะครับต้อนรับมะเส็ง Mr. Fight And your referee once the action begins, อาจารย์คริสสัญญเดช And this bout is brought to you by
นะครับคู่นี้เป็นมวยที่ทันกันและน่าดูมากเลยนะครับทุกคน ดังทั้งคู่นะครับคู่นี้ดังจากโซเชียลทั้งคู่นะครับและเป็นมวยทั้งคู่นะครับ มวยสากลนะครับ1 ยก 9 นาทีนะครับ แดงหาจังหวะเข้าทำอยู่ครับ แดงเป็นฝ่ายเดิน อย่ากระพริบตานะครับคู่นี้ อาวุธเร็วและแรงแน่นอน โอ้แดงเปลี่ยนการ์ดครับ
ระวังเขาพุ่งมานะ เขาจะพุ่งมาต่อย
แดงยับไป2 ทีนะครับเมื่อกี้ยังทันกันอยู่ครับ แดงยับไปครับ โอ้ น้ำเงินเอาหมัดหน้ามาสกัดแดงเหมือนกันนะครับตอนนี้ แดงออกอาวุธไปชุดนึงครับยังไม่โดน ทันกันมากเลยครับคู่นี้อันตรายมากใครพลาดร่วงแน่นอนครับใครพลาดร่วงแน่นอนครับ อุ้ยแดงต่อยหมัดเข้าคางไปเมื่อกี้ออกอาการเลยนะครับ เห็นไหมหมัดเดียวเองนะครับหมัดเดียวเองเมื่อกี้คู่นี้อย่ากระพริบตานะครับ อย่ากระพริบตานะครับ
เขากลัวแล้วเขากลัวแล้ว
แล้วแดงบีบแล้วครับ น้ำเงินพยายามขยับเยอะๆหนีออกจากมุมนะครับนี่ครับโอ้ย ไม่แลกครับ หนักทั้งคู่ครับประมาทไม่ได้เลย แดงเดินบีบครับออกหมัดครับ เมื่อกี้ฮุกไม่โดนนะครับนิดนึง น้ำเงินจ้องท้องตลอดครับ ฟาดขวาไม่โดนครับเมื่อกี้ แดงยับครับ แดงไป ไวมากเลยครับออกอาวุธไม่โดนกันเลยครับตอนนี้คู่นี้หัวหลบกันไวมาก มูฟเมนต์ดีมาก มีการป้องกันตัวที่ดีนะครับ มะเส็งพยายามยัดตลอดนะครับแต่ทางน้ำเงินก็หลบได้ตลอดเลยนะครับ มวย9 นาทีนะครับคู่นี้นักกีฬาต้องแบ่งแรงให้ได้ในยก9 นาทีนะครับ น้ำเงินออกอาวุธโดนแล้วครับ ชุดนี้นะครับดูเดือดครับมะเส็งครับน้ำเงินยังทำแบบชิวๆอยู่ครับไม่โดนครับ
เขาเจ็บแล้วมะเส็ง
เข้าไปใกล้ๆยิงลำตัว
โอ้ยอาวุธ3 นาทีผ่านนะครับนักกีฬา3 นาทีผ่าน โอ้ยแดงเดินแล้วครับเกือบโดนครับ ดูเซียนทีเวทีทั้งคู่เลยนะครับคู่นี้ไม่มีการตื่นเต้นเลยนะครับ สายตาจ้องกันตลอด ใครคลาดสายตาเนี่ยอันตรายครับ เบรก โอเคฟังกรรมการครับ แดงเดินครับแดงเดินแล้วน้ำเงินทนยับไปไม่โดนเอาน้ำเงินยับไปครับเมื่อกี้ มะเส็งหลบได้ มะเส็งบีบแล้วครับมะเส็งซ้ายไปเมื่อกี้ เดินครับแดงเดินแล้ว น้ำเงินเส้นขวามาไม่โดนครับ แดงบีบแล้วครับมะเส็ง แดงเดินครับ ยังครับอาวุธยังไม่โดนกัน โอ้ย มะเส็งฮุกขวาไปครับเมื่อกี้เฉียดตาไปนิดเดียว เริ่มเดือดแล้วครับเริ่มเดือดแล้ว ส่งเสียงเป็น ให้นักกีฬาได้นะครับ เริ่มแรงแล้วครับมะเส็งเริ่มเดินเครื่องแรงแล้ว น้ำเงินพร้อมตั้งรับตลอดเลยครับ เก่งทั้งคู่ครับคู่นี้เก่งทั้งคู่ครับ มะเส็งยังหลบหมัดทันได้ตลอดเลยนะครับ น้ำเงินยับดักทางไว้โดนซ้าย ทันเลยครับ น้ำเงินหลบได้ครับ movement ดีมากเลย head movement ดีมาก มะเส็งปล่อยหมัดชุดไหมครับ แล้ว ขวาไม่โดนครับโอ้ยอาวุธหนักมากอาวุธหนักมาก เริ่มแล้วครับเริ่มแลกกันแล้ว โอ้ยขวาตรงน้ำเงินน่ากลัวมาก มะเส็งเดินแล้วมะเส็งเดินแล้ว มะเส็งใส่แล้วกดแล้วครับขวาไปสองที น้ำเงินทำไง น้ำเงินตั้งการรอรับแล้วไม่กลัวอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วอู้ขวาตรงน้ำเงินครับไม่โดนเมื่อกี้ เดียวครับอันตรายมากเลยคู่นี้ อู้ มะเส็งไปขวาไปครับ ไปชุดหนึ่งสองชุดแล้วไปสามโอ้โห สุดยอดครับทำแล้วต่อยเก่งมากเลย ยังไม่มีใครเหนื่อยเลยนะครับยังเดินได้ตลอดเลย มะเส็งออกหมัดโดนครับ มะเส็งเดินกินหนักนะครับหมัดซ้ายเข้าเป้าครับเมื่อกี้ น้ำเงินยังไหวครับผม มะเส็งยังดูแรงดีเลยนะครับ โอ้ย อาวุธเริ่มแรงครับอาวุธ 6 นาทีผ่านแล้วครับนักกีฬาเหลืออีก2 นาทีนะครับ อ้าวนักกีฬาเข้ามุมครับแดงเข้ามุม แดงเข้ามุม
นี่
มะเส็งแดงกดดันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะปล่อยให้หลุดมือไปไหม แดงลุกไหวครับเป็นกำลังใจให้น้ำเงินด้วยนะครับ มาเตะก่อนชุดนึงครับ ไป มันยังสู้ครับดูเลยนะขวาโอ้โห
ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยครับ
ฟังกรรมการ ไม่ทุบไทยทอยนะครับอันตรายนะครับนักกีฬา
หัวใจของน้ำเงินเนี่ยสุดยอดครับมิกกี้เมาส์นะครับแต่หัวใจไม่มิกกี้เมาส์เลยครับ
เห็นซ้ายแล้วครับ แลกแล้วแลกแล้วท้ายเกมแล้วครับนักกีฬาท้ายเกมแล้ว ส่งเสียงเชียร์กันเต็มที่เลยนะครับผม
เก่งต้องเกมเหมือนเดิมนะครับเดินเข้าไปแย็บเปิดทางนะครับ ทำอย่างนั้นมาเพราะเขาได้นับเนี่ยเขาเริ่มลนแล้วครับถ้าเขาอยากประสบความสำเร็จเหมือนช่วงต้นเขาต้องแย็บนำเปิดทางนะครับ แย็บเนี่ยสำคัญมากครับมันจะเปิดทางไปสู่ทุกอย่างครับ มิกกี้เมาส์เนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยสุดยอดจริงๆครับโดนนับไปแล้วเนี่ยยิ่งโดนนับยิ่งสู้ครับ โอ้
โอ้
ดูสายตา
น้ำเงินใจสู้มากครับสู้ดีมากครับ
สายตาก่อนนะมิกกี้เมาส์โอ้ยโดนเช็คฮุกครับ
โอ้ ขอเสียงให้น้ำเงินหน่อยครับทุกคนเป็นกำลังใจให้น้ำเงินหน่อยครับ
อ้าวแต่ไม่ยอมครับ
สู้ดีมาก ฟังกรรมการครับ
โอ้ยกินเชือกแล้วครับมิกกี้เมาส์ครับ บอกว่าไม่เท่าไหร่ครับเดินมาเลยครับเสงครับ
มะเส็งยังเดินใส่อยู่นะครับน้ำเงินรอเคาน์เตอร์ครับ
มันเดินแย็บเปิดทางไปนะครับ หัวจิตหัวใจล้วนๆนะมิกกี้เมาส์ครับแต่ว่าการหันหลังให้คู่ชกนี่ฟาวครับกรรมการก็ต้องเตือนครับ30 วิครับอย่างนี้ต้องลุยครับ
30 วิสุดท้ายครับ30 วิ
30 วิครับ
นักกีฬาครับ30 วิครับ ลุยเลยครับซ้อมมาเยอะนะครับเพื่อการนาทีนี้ครับนักกีฬา หมดเวลาครับ
หมดยกแรกและยกสุดท้ายครับผม
คนเหนื่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันไหมครับ
ยืนดีๆอย่าเสียตรงยืนดีๆ
มันขอเสียงหน่อยครับ Guys, did you enjoy it? What a fight! That was some mass fight action for you guys in the 70 kilogram weight division.
โอ้สุดยอดมากเลยวันนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Because it is mass fight rules, if there's no official knockout, it is a draw. ผู้มอบรางวัลนะครับนาวากาศเอกปานพุทธสีฟ้านะครับ เป็นผู้มอบเหรียญรางวัล Mass Fight นะครับ ให้กับนักกีฬาของเราทั้งคู่ครับ Under the applause. ตอนนี้นะครับก็
นะครับ
กิจกรรมที่เราสัญญาไว้นะครับ
ได้อยู่นะ
เราจะมีเกมการเตะเป้านะ ใครสนใจครับ
นี่ครับ
ชายสองหญิงสองนะครับ
เดือดเดือดครับคู่นี้ ฝรั่งถึงขั้นขอไอฝรั่งถึงขั้นขอไอจี
เอ๊ะมึงไปถ่ายรูปคู่หน่อยไหม
เตะเป้าทั้งหมด30เดินก่อนเลยครับ
โอ้คนดังครับคนดัง
รูปเลยครับอาจารย์
เป็นไงบ้าง
เหนื่อยโอ้
ใช้ได้คุณโจก็ใช้ได้อยู่ใจสู้
ได้ โอเคเลยอ่ะเขาไม่ได้กากนะสู้ได้อยู่
ได้เลย ไม่ใช่มือวากาไก่นะก็ใช้ได้เลยอ่ะเก่งอยู่
ถ้ายืนกัน9 นาทีได้อ่ะ ยอด
โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามมะเส็งนะครับในแอดไฟครับ เดือนหน้าครับผม โอ้ตัวยอดคู่นี้
เดี๋ยวสุดยอดแล้วผมใจได้มากเล่นลำบากเหมือนกันมันหนักมันหนักโดนอยู่
มะเส็งถึงขั้น มะเส็งถึงขั้นลิ้นห้อยเลยอ่ะ
ช่วยกันดันกันเข้าไปเราจะได้ไปได้ไกลกว่านี้
วันนี้
ครับผม